เรื่องราวของสาวเสิร์ฟวัย 30 ปี ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักมวยอาชีพ จนกระทั่งเธอเนี่ยได้เจอกับครูมวยคนหนึ่ง ที่มาฝึกฝนให้เธอ จนได้ขึ้นชกเวทีใหญ่ตามความฝัน และเธอต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายด้วยหยาดเหงื่อ เพื่อไปเป็นแชมป์นักมวยโลกให้ได้ ในภาพยนตร์เรื่อง Million Dollar Baby เวทีแห่งฝัน วันแห่งศักดิ์ศรี แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับแฟรงกี้ที่เป็นทั้งโค้ชและพี่เลี้ยงนักมวยที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ปั้นนักชกที่มีชื่อว่าวิลลี่อยู่ และเขานั้นก็ชกดีจนได้แชมป์หลายสนามติดกัน หลังจบการแข่งขันก็มีสาววัยกลางคนที่ชื่อว่าแม็กกี้มาดักรอแฟรงกี้เพื่อขอให้เขาเนี่ยสอนชกมวยให้กับเธอ แต่ว่าเขานั้นก็ปฏิเสธอย่างไวเพราะเขาเนี่ยไม่รับ train ให้กับผู้หญิง แถมยังบอกก่อนจะเดินไป ว่าการต่อยมวยเนี่ยใช้ความแข็งแกร่งอย่างเดียวมันไม่พอ จากนั้นแฟรงกี้เนี่ยก็ได้บอกกับวิลว่ามีผู้ใหญ่มาทาบทามให้เขาเนี่ยไปแข่งชิงแชมป์โลก แต่ว่าเขาเนี่ยก็ปฏิเสธไปเรียบร้อย และเมื่อแฟรงกี้เนี่ยกลับมาถึงบ้าน เขาเนี่ยก็เอาแต่สวดมนต์อ้อนวอนให้พระเจ้าเนี่ยคุ้มครองลูกของเขา และเขานั้นก็จะไปที่โบสถ์ทุกวันเพื่อมาเถียงกับบาทหลวงว่าสรุปแล้วพระเจ้านะมีจริงไหม บาทหลวงที่ไม่อยากโต้วาทีเนี่ยก็บอกให้เขาเนี่ยหัดปลงซะบ้าง หรือไม่เธอรู้สึกแย่มากเนี่ยก็เขียนจดหมายไปหาลูกซะ ดีกว่ามาโบสถ์ซะอีก ตัดมาที่ยิมของแฟรงกี้ เรานั้นก็จะได้เจอกับพ่อบ้านที่มีชื่อว่าสครับ และถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะตาบอดหนึ่งข้าง แต่ว่าเขาเนี่ยก็ดูนิสัยใจคอนักกีฬาพวกนี้ออกหมดเลย แถมสครับเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนเก่าแก่ของแฟรงกี้อีกด้วย ซึ่งในตอนนั้นเขานั้นก็ได้เห็นว่ามีคนเนี่ยมาทาบทามวิลลี่ให้ไปอยู่ในการดูแลของชายคนนี้ สครับที่ได้กลิ่นตุๆเนี่ยเลยรีบมาบอกแฟรงกี้ แต่เขานั้นก็เชื่อมั่นในเด็กปั้นของตัวเอง 100%และตอนนั้นทั้งคู่นั้นก็เห็นแม็กกี้สาวคนเดิม แฟรงกี้เนี่ยก็เลยไปถามเธอว่ายังไงเขาเนี่ยก็ไม่มีทาง train ให้เธอ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยแม็กกี้ก็ยังเลือกอยู่ที่นี่ จนกว่าเขาเนี่ยจะ train มวยให้เธอ จากนั้นภาพก็เล่ามาถึงที่มาของแม็กกี้ทำงานเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ต่างเมือง ถึงขนาดว่าเธอเนี่ยต้องเก็บของกินเหลือๆกลับไปกินที่บ้าน แล้วเงินเก็บทั้งหมดที่มีเนี่ยมาสมัครเข้ายิมของแฟรงกี้ ซึ่งแฟรงกี้ที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็เลยมาบอกกับสครับให้เอาเงินค่าสมัครคืนเธอไป แต่พอรู้ว่าเธอเนี่ยจ่ายล่วงหน้ามาตั้ง 6 เดือน เขานั้นก็ไม่กล้าอะไรเธอเลย และทุกๆเย็นเนี่ยแม็กกี้ก็จะมาซ้อมอยู่คนเดียวทุกวัน จนสครับที่เห็นนั้นก็เข้าไปคุยกับเธอ และบอกว่าถึงเขาเนี่ยจะเป็นแค่พ่อบ้าน แต่เขาเนี่ยก็แนะนำเธอได้ว่ามันควรจะเริ่มยังไง และเขานั้นก็บอกเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆให้กับเธอ ก่อนจะเอา fishing ball ให้เธอซ้อม แม็กกี้ที่รู้สึกดีเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยมีเงินซื้อเมื่อไหร่ เธอเนี่ยจะรีบคืนอันนี้ให้ไวที่สุด วันต่อมาพวกนักมวยปากสุนัขเนี่ยก็เข้ามาแซวแม็กกี้ล้อเลียนเพศกับเธอ ซึ่งพอเธอเนี่ยแซวกลับบ้าง ว่าเขาคนนี้เนี่ยขึ้นชกทีไรเนี่ยก็แพ้ทุกทีทำเอาไอ้หมอนี่เนี่ยอายจนหน้าชาไปเลย ส่วนแฟรงกี้ที่กำลังสอนวิลลี่เขานั้นก็สังเกตว่าวิลลี่เนี่ยดูท่าทางรีบแปลกๆ และพอแฟรงกี้นะหันไปเห็นว่าแม็กกี้เนี่ยกำลังฝึก fishing ball ของเขาอยู่เขานั้นก็ห่วงและก็เข้าไปทวงคืน และบอกกับเธอตรงๆ ว่าเธอน่ะอายุเยอะเกินกว่าที่จะเริ่มชกมวยแล้ว ซึ่งเธอนั้นก็ตอบอย่างซึมๆ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอฝึกคนเดียวลำพังมา 3 ปี และที่ทำได้แค่นี้เนี่ยเพราะไม่มีเงินจ้างคนมา train ให้ แฟรงกี้ที่ฟังจบนั้นก็เห็นใจ เลยยื่น fishing ball ให้กับเธอ เธอเนี่ยก็เลยรับปากว่าจะเก็บเงินซื้ออันใหม่ให้ได้ ในคืนนั้นวิลลี่นั้นก็ได้มาหาแฟรงกี้ที่บ้าน และเขานั้นก็ได้กลั้นใจบอกว่าเขาเนี่ยจะไปอยู่กับผู้จัดการคนใหม่ ที่สามารถดันเขาเนี่ยเข้าไปชิงแชมป์โลกได้ ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยแฟรงกี้ก็เลยขอให้เขาเนี่ยเปลี่ยนใจ แต่วิลลี่เนี่ยก็ยืนยันเหมือนเดิม ว่าแต่เขาเนี่ยต้องเลือก เขาเนี่ยก็จะเลือกโอกาสที่มันจะทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงและเงินทอง มาที่แม็กกี้ในทุกๆวันเนี่ยเธอก็ยังคงเป็นเด็กเสิร์ฟและพยายามรวบรวมเงินมาซื้อ fishing ball อันใหม่ได้สำเร็จ แถมยังเดินทางมาซ้อมทุกวันอย่างไม่ขาดสาย ส่วนแฟรงกี้ที่กำลังนั่งดูวิลลี่ชกผ่านทีวี และได้เห็นว่าวิลลี่เนี่ยใช้เทคนิคต่างๆที่เขาเนี่ยเคยสอนให้ จนในที่สุดวิลลี่นั้นก็คว้าแชมป์โลกไปได้จริง ๆ และเขาที่รู้สึกเสียดายนั้นก็เลยมาหาสครับที่ยิม และทั้งคู่นั้นก็ได้คุยกันเรื่องอดีต เพราะที่จริงแล้วนะสครับนั่นคือนักมวยเก่านั่นเอง ซึ่งระหว่างที่แฟรงกี้เนี่ยได้ยินเสียงคนซ้อมมวยอยู่ สครับเนี่ยก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของแม็กกี้ แต่ว่าเธอเนี่ยก็อยู่ซ้อมที่นี่จนดึกดื่น ไม่ยอมกลับบ้านสักที แฟรงกี้เนี่ยก็เลยเข้าไปคุยกับเธอ ซึ่งเธอนั้นก็บอกว่าเธอเนี่ยอยากซ้อมหนักเพื่อฉลองวันเกิด และเธอที่ดูเศร้าเนี่ยก็ระบายความในใจออกมา ว่าเธอเนี่ยโตมาในครอบครัวที่มีแต่การทะเลาะเบาะแว้งกัน วันๆเธอเนี่ยก็เอาแต่เสิร์ฟอาหารแล้วก็ล้างจาน และได้แต่คิดถึงพ่อที่จากไป ซึ่งการชกมวยเนี่ยคือทางเดียวที่จะทำให้เธอเนี่ยรู้สึกดีขึ้น พอเขาที่ได้ยินเธอเล่าอย่างนี้เนี่ยก็เริ่มใจอ่อน และตกลงจะสอนมวยให้กับเธอ แต่มีข้อแม้ว่าเขาเนี่ยจะสอนหนักเท่ากับผู้ชายคนอื่น และแต่เธอเนี่ยเป็นมวยเมื่อไหร่ ก็จะให้เธอเนี่ยเดินหน้าหาเงินล้านด้วยตัวเอง จากนั้นเขาเนี่ยก็เริ่มสอนเธอแบบน้ำหนึ่งทุกอย่าง ซึ่งเวลาที่เธอเนี่ยไปเสิร์ฟอาหาร เธอนั้นก็พยายามซ้อมเวลาว่างๆ และแฟรงกี้นั้นก็เริ่มซ้อมให้เธอหนักขึ้นเรื่อยๆ โดยเธอนั้นก็ทำเต็มที่แบบไม่มีบ่นสักคำ ระหว่างพักซ้อม เธอนั้นก็ถามเรื่องครอบครัวกับแฟรงกี้ เขาเนี่ยเลยเล่าว่าเขาเนี่ยมีลูกสาวที่ไม่ค่อยสนิทกัน และไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเธออยู่ที่ไหนด้วยซ้ำพอเริ่มคุยกันได้ แม็กกี้เนี่ยก็เลยขอให้เขาเนี่ยส่งเธอขึ้นเวทีชกจริงๆสักทีพอเห็นว่าพร้อม เขานั้นก็เลยเรียกผู้จัดการมวยจากค่ายอื่น มาแนะนำให้เอาแม็กกี้เนี่ยไปดูแล ก่อนที่แฟรงค์เนี่ยจะตัดบทโดยการบอกลาแม็กกี้ไป หลายวันต่อมา ผู้จัดการคนนี้เนี่ยก็ได้ส่งแม็กกี้ขึ้นชก แต่เธอเนี่ยก็ทำได้ไม่ดี แถมเขาเนี่ยก็ไม่ปรับเทคนิคอะไรให้เธอเลย ซึ่งสครับกับแฟรงกี้เนี่ยก็ได้มาดูเธอพอดี สครับที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็เลยพูดจาบิวแฟรงกี้ให้เขาเนี่ยไปบอกเธอว่าต้องเล่นงานคู่ต่อสู้ยังไง ซึ่งตัวเขาเองที่เห็นเธอกำลังจะแพ้เนี่ยก็ทนดูไม่ไหว เลยเดินไปบอกเธอข้างสังเวียน และประกาศบอกกรรมการ ว่าเขาเนี่ยคือผู้จัดการของเธอ ซึ่งไอ้ผู้จัดการคนใหม่ที่ได้ตัวเธอมานั้นก็โมโหขึ้นหน้า บอกว่าให้เขาเนี่ยเอาแม็กกี้คืนไปก็ได้ เพราะว่าเธอเนี่ยมันกระจอก แต่ว่าแฟรงกี้เนี่ยก็ไม่สนใจแล้วก็บอกเทคนิคการเล่นงานคู่ต่อสู้ เธอเนี่ยก็เลยจัดการซัดฝ่ายตรงข้ามจนชนะน็อกไปได้ หลังจบการแข่งขันแม็กกี้นั้นก็ถามแฟรงกี้ว่าเขาเนี่ยได้เทเธอให้คนอื่นหรือเปล่าเขาที่รู้สึกผิดเนี่ยก็ได้รับปากกับเธอว่าเขาเนี่ยจะไม่ทำอย่างนั้นอีกและในทุกๆวันแม็กกี้เนี่ยก็ตั้งใจฝึกซ้อมไม่เคยล้าไม่เคยหยุดซึ่งในทุกเวทีมวยเธอนั้นก็ทำได้เต็มที่และชนะน็อกหลายครั้งติดแต่ว่าแฟรงกี้นั้นก็คอยเตือนสติเธอว่าการที่เราเนี่ยชนะน็อกในยกแรกไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยเก่งเพราะแค่ยกเดียวเนี่ยมันไม่ได้ใช้แรงด้วยซ้ำซึ่งตั้งแต่นั้นมาเขานั้นก็เริ่มส่งเธอไปชกขยับขึ้นเป็น4ยกแต่เธอเนี่ยก็ยังคงชนะน็อกได้อยู่ดีจนแฟรงกี้เนี่ยก็เริ่ม advance ส่งเธอไปแข่งแบบ6ยกเธอนั้นก็ใช้ทุกวิธีที่แฟรงกี้สอนให้อึดยันยกสุดท้ายให้ได้แล้วเธอนั้นก็จัดการน็อกคู่ต่อสู้จนได้แฟรงกี้เนี่ยก็ได้ส่งเธอไปชกกับนักมวยรุ่นใหญ่มันเลยทำให้เธอเนี่ยเห็นจุดอ่อนของตัวเองจนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็เล่นงานเธอจนจมูกหักแต่เธอที่อยากแข่งต่อเนี่ยก็ให้แฟรงกี้ห้ามเลือดให้เพราะเธอเนี่ยเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเอาฝ่ายตรงข้ามอยู่หมัดแฟรงกี้ที่เชื่อมั่นในตัวเธอเนี่ยก็เลยห้ามเลือดให้เธอชั่วคราวและบอกว่าเธอเนี่ยมีเวลาชนะอีกแค่20วิก่อนที่เลือดเนี่ยจะพุ่งทะลักซึ่งภายใน20วิเธอนั้นก็สามารถเอาชนะน็อกฝ่ายตรงข้ามได้จริงๆทำเอาแฟรงกี้เนี่ยภูมิใจในตัวเธอสุดๆและตั้งแต่นั้นมาบรรดาแชมป์คนอื่นเนี่ยก็ติดต่อมาท้าชิงกับแม็กกี้แต่โค้ชอย่างแฟรงกี้เนี่ยก็ปฏิเสธทุกคนไปหมดเลยและเขานั้นก็มาหาเธอที่ทำงานเพื่อบอกว่าถ้าเธอเนี่ยอยากไปแข่งชิงแชมป์ก็ให้หาผู้จัดการคนใหม่ได้เลยซึ่งแม็กกี้เนี่ยก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นมั่นใจในสิ่งที่โค้ชคนนี้เนี่ยสอนเธอจนวันหนึ่งที่วนมาถึงวันเกิดของเธออีกรอบสครับนั้นก็ได้พาเธอมาเลี้ยงที่ร้านอาหารและเธอนั้นก็ได้เห็นว่าในร้านนี้เนี่ยมีผู้จัดการมวยอีกคนอยู่ที่นี่ด้วยจากนั้นสครับนั้นก็เล่าให้เธอฟังว่าเขาเนี่ยเป็นอดีตนักมวยที่ชกมาแล้ว199 ครั้งแต่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาก็โดนชกเข้าที่เบ้าตาจนบาดเจ็บสาหัสและแฟรงกี้เนี่ยก็ได้เข้ามาทำแผลให้เขาแต่ว่าเขาที่มองไม่เห็นแล้วเนี่ยก็ต้องแพ้ในเวทีนั้นไปก่อนจะตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองเนี่ยเสียตาไปข้างหนึ่งมันก็เลยทำให้แฟรงกี้เนี่ยโทษตัวเองเขาเลยไม่คิดจะส่งใครลงชิงแชมป์โลกด้วยตัวเองอีกเลยซึ่งสครับนั้นก็ทิ้งท้ายก่อนจะไปว่าแต่เธอเนี่ยอยากเป็นแชมป์โลกคนที่จะพาเธอไปเนี่ยยังไงก็ไม่ใช่แฟรงกี้และหลังจากที่สครับออกไปแม็กกี้นั้นก็เดินไปหาผู้จัดการโต๊ะข้างๆและก็พูดออกไปเลยว่าเธอเนี่ยไม่มีทางที่จะทิ้งโค้ชอย่างแฟรงกี้เด็ดขาด มาที่แฟรงกี้เขานั้นก็ได้รับจดหมายตีกลับที่ส่งไปถึงลูกสาวเยอะจนนับไม่ถ้วนและเมื่อแฟรงกี้เนี่ยเห็นสภาพบ้านเช่าของแม็กกี้เขานั้นก็แนะนำเธอให้หาที่ซุกหัวนอนดีๆหน่อยและใช้เงินที่ตัวเองหามาได้กับสิ่งที่จำเป็นบ้างก่อนจะบอกต่อว่าเร็วๆนี้เนี่ยเขาจะไปส่งเธอแข่งชิงแชมป์ที่ประเทศอังกฤษซึ่งเธอที่รอวันนี้มานานเนี่ยก็กระโดดกอดเขาอย่างไวและเมื่อการแข่งขันที่อังกฤษมาถึงแฟรงกี้เนี่ยก็ได้ทำเสื้อคลุมให้เธอที่ปักด้านหลังว่าโมคุสเลอร์และบอกเธอไปว่าจะคว้าแชมป์โลกได้เมื่อไหร่เขาเนี่ยก็จะบอกความหมายของคำคำนี้กับเธอและเมื่อมาถึงเวลาชกแม็กกี้นั้นก็มีสติสุดๆถึงแม้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจะเด็กและไวกว่าเธอเนี่ยก็ยังคงตั้งการ์ดป้องกันตัวเองและหาจังหวะสวนกลับจนชนะน็อกได้เช่นเคย และตั้งแต่นั้นมาแม็กกี้นั้นก็เริ่มมีแฟนคลับและให้ฉายาเธอว่าโมคุสเลอร์โดยเธอนั้นก็ได้แต่รอว่าเมื่อไหร่แฟรงกี้เนี่ยจะบอกความหมายของคำคำนี้กับเธอและในทุกๆแมตช์เธอนั้นก็โคตรจะโหดยังคงชนะน็อกในทุกเวทีอย่างต่อเนื่องแถมยังมีแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมีคนมากมายมาเสนอท้าชิงกับเธอ และหลายวันต่อมาเธอนั้นก็บอกกับแฟรงกี้ว่าตอนนี้เธอซื้อบ้านตามที่เขาบอกแล้วแต่เธอเนี่ยจะยกบ้านหลังนี้ให้แม่ของเธอไปจากนั้นเธอเนี่ยก็พาโค้ชของเธอไปดูบ้านที่ซื้อให้แม่แต่ว่าแม่เนี่ยกลับไม่ดีใจบอกว่าเอาเงินก้อนมาให้ใช้ซะยังจะดีกว่าแถมยังหาว่าแฟรงกี้เนี่ยเป็นสามีที่ชอบตบตีเธอและดูถูกหาว่าเธอเนี่ยทำงานขายบริการมาซึ่งงั้น ระหว่างที่เดินทางกลับแม็กกี้นั้นก็เอาแต่ซึมและขอให้แฟรงกี้เนี่ยแวะพาไปร้านไอติมที่เธอเนี่ยเคยมากับพ่อเมื่อตอนเด็กแฟรงกี้เนี่ยก็เลยพูดให้เธอเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นว่าถ้าเขาเกษียณมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะซื้อที่นี่เก็บไว้เอง หลายวันต่อมาแฟรงกี้เนี่ยก็บอกสครับว่าเขาเนี่ยจะให้แม็กกี้ไปแข่งชิงแชมป์โลกที่เวกัสเลยจะชวนให้เขาเนี่ยไปด้วยกันแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ไปและอาสาจะดูแลที่นี่ตอนเขาไม่อยู่และหลังจากที่แฟรงกี้เนี่ยออกไปนักมวยนักเลงกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็มารังแกนักมวยอีกคนสครับที่เห็นหนุ่มคนนี้กำลังสะบักสะบอมเนี่ยเลยเข้าไปช่วยแต่นักมวยนักเลงกลุ่มนี้เนี่ยก็มาล้อเลียนที่เขาเนี่ยตาบอดจนสครับนั้นก็คว้านวมและลุกขึ้นไปสอยหน้ามันจนน็อกไปก่อนที่เขานั้นจะบอกกับตัวเองว่านี่เนี่ยคงเป็นเวทีที่200จริงๆซะแล้ว ตัดมาที่เวกัสในแมตช์ชิงแชมป์เจ้าสังเวียนซึ่งคู่ท้าชิงของแม็กกี้ในวันนี้เนี่ยก็มีฉายาว่าหมีสีน้ำเงินนักมวยที่ไม่เคยแพ้ใครน็อกมาแล้วนับไม่ถ้วนซึ่งแม่หมีนั้นก็กระหน่ำมาใส่เธอไม่หยุดแต่ว่าแม็กกี้เนี่ยก็เอาอยู่พยายามซัดกลับไปเมื่อได้จังหวะแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นก็โกงจนกรรมการเนี่ยก็ต้องเรียกเธอไปเตือนหลายครั้ง และในยกต่อมาแม็กกี้นั้นก็เล่นงานแม่หมีจนอ่วมเลยแต่ว่าเธอนั้นก็โกงจัดซัดไปที่เบ้าตาของแม็กกี้จนตาปิดโดยแม็กกี้นั้นก็สู้สุดใจอัดแม่หมีจนล้มลง ในระหว่างที่กรรมการเนี่ยกำลังเริ่มนับแม่หมีนั้นก็ลุกขึ้นมาปล่อยหมัดใส่หน้าแม็กกี้จนเธอเนี่ยเซล้มหัวฟาดเก้าอี้จนหมดสติไป มาที่โรงพยาบาลอาการของแม็กกี้นั้นก็โคม่าไม่สามารถขยับร่างกายและหายใจเองได้และเธอที่รู้สึกตัวเนี่ยก็ถามกับสครับว่าเขาเนี่ยได้ดูเธอชกครั้งล่าสุดหรือเปล่าเขานั้นก็เลยบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยเธอชนะได้จริงๆซึ่งพอเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยแฟรงกี้ก็มีปากเสียงกับสครับโทษที่เพื่อนเนี่ยยุแยงให้เขาเนี่ยฝึกแม็กกี้จนต้องมานอนเป็นผักปลาแบบนี้ จากนั้นแฟรงกี้เนี่ยก็พยายามโทรหาโรงพยาบาลดีๆเพื่อให้รักษาแม็กกี้ให้หายดีและเขานั้นก็พยายามติดต่อแม่ของเธอเพื่อให้มาเยี่ยมลูกจนได้รู้ว่าครอบครัวนี้เนี่ยเอาแต่เดินทางท่องเที่ยวปล่อยให้ลูกเนี่ยรอแล้วรอเล่าซึ่งก็มีแต่แฟรงกี้ที่มาดูแลเธออยู่ไม่ห่างแต่ว่าร่างกายของเธอที่ขยับไม่ได้ก็เกิดโรคแทรกซ้อนและเป็นมะเร็งผิวหนัง และหลายวันต่อมาครอบครัวของแม็กกี้เนี่ยก็ยอมมาเยี่ยมลูกพร้อมกับบังคับให้เธอเนี่ยเซ็นมรดกให้ยกพินัยกรรมให้ซึ่งพอแฟรงกี้เนี่ยจะแย้งครอบครัวนี้เนี่ยก็ไล่เขาออกไปและพยายามยัดปากกาใส่ปากลูกให้เซ็นเอกสารต่อหน้าทนายที่จ้างมาและก่อนที่แม็กนั้นจะยอมเซ็นเอกสารเธอนั้นก็ถามแม่ว่าแม่เนี่ยได้ไปดูเธอขึ้นชกครั้งสุดท้ายหรือเปล่าแต่แม่นั้นก็ตอบนิ่งๆว่าเธอเนี่ยไม่ดูกีฬาบ้าบออย่างนั้นหรอกเท่านั้นแหละแม็กกี้นั้นก็พูดต่อหน้าทนายว่าแม่ของเธอเนี่ยห่วงแต่เงินไม่ได้ห่วงเธอเลยสักนิดและเธอนั้นก็ขู่กลับว่าถ้าแม่เนี่ยยังหน้าเงินใส่เธออีกเธอเนี่ยก็จะขายบ้านหลังนั้นทิ้งไปซะแม่ที่ได้ยินนั้นก็ช็อกเดินโวยวายหน้าชาออกไปเลย หลายเดือนต่อมามะเร็งผิวหนังนั้นก็เริ่มลุกลามจนหมอเนี่ยก็ต้องตัดขาของเธอทิ้งข้างหนึ่งเธอที่ไม่อยากจะทุกข์ทนแล้วเนี่ยก็ขอร้องแฟรงกี้ให้เขาเนี่ยยอมปล่อยเธอไปแต่พอเห็นว่าเขาเนี่ยไม่ยอมเธอเนี่ยเลยบอกต่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไกลเกินฝันจากเด็กเสิร์ฟจนๆเนี่ยก็กลายเป็นมีแฟนคลับมากมายและตอนนี้เธอนั้นก็ได้สิ่งที่ต้องการหมดแล้วและถึงเวลาที่เธอเนี่ยต้องหลับได้แล้วแฟรงกี้ที่ฟังจบเนี่ยเลยขอร้องให้เธอเนี่ยอยู่ต่อเพราะเขาเนี่ยไม่อยากทิ้งเธอเหมือนที่เคยพูดไว้และในกลางดึกคืนหนึ่งแม็กกี้นั้นก็พยายามจะกัดลิ้นตัวเองเพื่อที่จะจบชีวิตตัวเองถึง2ครั้งซึ่งแฟรงกี้ที่เห็นเธอทำแบบนี้เขานั้นก็ยิ่งรู้สึกผิดที่เลือกยื้อเธอไว้เพราะว่ามันเนี่ยยิ่งทำให้เธอเจ็บปวดจนเขานั้นก็มาปรึกษากับสครับและขอโทษที่วันนั้นเนี่ยเขาต่อว่าเพื่อนไปอย่างนั้นสครับนั้นก็เลยบอกว่าแม็กกี้เนี่ยเลือกเส้นทางของตัวเองตั้งแต่แรกและแฟรงกี้เนี่ยก็เป็นแค่คนที่เดินไปส่งเธอระหว่างทางและไม่ว่ามันเนี่ยจะจบลงยังไงแม็กกี้นั้นก็ถึงเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นแฟรงกี้เนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะปล่อยเธอไปและเขานั้นก็บอกความหมายของคำว่าโมคุสเลอร์ที่มันแปลว่ารักและสายเลือดของฉันพอแม็กกี้เนี่ยรู้ความหมายของมันเธอนั้นก็ยิ้มออกมาและเขาเนี่ยก็มาส่งเธอที่เขาเนี่ยมองว่าเธอเปรียบเสมือนลูกสาวของเขาอีกคนก่อนที่เธอเนี่ยจะจากเขาไปอย่างสงบ ตั้งแต่นั้นมาแฟรงกี้นั้นก็ไม่เคยกลับมาที่ยิมอีกเลยและปล่อยให้สครับเนี่ยดูแลที่นี่โดยที่สครับเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าเพื่อนเนี่ยหายไปไหนซึ่งก็ได้แต่หวังให้เขาเนี่ยได้อยู่ในที่ที่สบายใจที่สุดซึ่งแฟรงกี้เนี่ยก็เลือกที่จะมาใช้ชีวิตบั้นปลายโดยการเซ้งร้านไอติมตามที่เคยบอกกับแม็กกี้ไว้และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้และก็มีคำหนึ่งที่ผมเนี่ยไปก๊อปเขามาบอกทุกคนนะครับว่าเราเนี่ยต้องรู้จักเรียนรู้คำว่าแพ้อย่างผู้ชนะและเราเนี่ยจะรู้จักชัยชนะอย่างแท้จริงซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 8.1 ดาวและถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดตอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ